สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้ก็หนึ่งคู่เช่นเคยครับเป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้าพบกับบาเยิร์นนะครับเตะเวลาตีสอง ในของบ้านเรานะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้ครับพวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างครับไปดูกันเลยนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบนฟิก้าครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาเป็นอย่างไร กันบ้างนะครับก็มี เสมอดีนาโมเคียฟนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะปอร์โต้สามต่อหนึ่งชนะกิมมากิมมาไลนะครับกิมมาเลสนะครับสามต่อหนึ่ง ชนะบาร์เซโลนาสามต่อศูนย์ครับแพ้ ปอร์ติโมเนนเซ่นะครับศูนย์ต่อหนึ่งและครั้งสุดท้ายล่าสุดครับก็ชนะ โทโทเฟนนะครับสองประตูต่อหนึ่งเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของบาเยิร์นครับพวกเขาก็มีชนะบาร์เซโลนานะครับสามต่อศูนย์ชนะโบคุมเจ็ดต่อศูนย์ชนะกอเตอร์เฟือร์นะครับสามต่อหนึ่งชนะดีนาโมเคียฟห้าต่อศูนย์ อ่า แพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะครับหนึ่งต่อสองและครั้งสุดท้ายล่าสุดครับชนะเลเวอร์คูเซ่นครับห้าประตูต่อหนึ่งเป็นการชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูครับก็เป็นอ่าเบนฟิก้าชนะอ่าสี่ต่อสามนะครับแล้วก็บาเยิร์นชนะ หนึ่งศูนย์ เสมอ สองสอง บาเยิร์นชนะ สองศูนย์ และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับยี่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดปีสิบแปดนู่นเลยครับเป็นบาเยิร์นนะครับเปิดบ้านชนะ เบนเบนฟิก้าไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเจอกันทั้งหมดสี่ สี่ครั้งนะครับห้าครั้งเป็นบาเยิร์นชนะไปสามเบนฟิก้าชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านเบนฟิก้าครับลงเตะมาแล้วสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับได้สามประตูนะครับมีสี่คะแนนก็รั้งอันดับสองของตารางกลุ่ม E ขณะนี้ครับส่วนบาเยิร์นลงเตะมาแล้วสองนัดชนะสองเลยนะครับได้แปด อ่ามีได้แปดประตูนะครับมีหกคะแนนรั้งอันดับหนึ่งของตารางกลุ่ม E ขณะนี้ส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับให้บาเยิร์นนะครับเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งขาวนะครับลูกควบลูกครึ่งบวกเก้าหกอยู่ต่อกับบาเยิร์นเสียน้ำเก้าหนึ่งครับได้เก้าหนึ่งเสียเต็มส่วนอยู่รองเบนฟิก้าได้เต็มเสียเก้าหกครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งลบสิบครับสามลูกควบสามลูกครึ่งลบเก้าหนึ่งอยู่ต่อกับสูงครับ ได้เต็มเสียเก้าเก้านะครับส่วนอยู่รองต่ำก็ได้เก้าหนึ่งเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่บาเยิร์นเป็นต่อครึ่งลูกขาวนะครับครึ่งลูกบวกเก้าแปดอยู่ต่อกับบาเยิร์นครึ่งแรกเสียน้ำเก้าศูนย์ครับได้เก้าศูนย์เสียเต็มส่วนอยู่รองเบนฟิก้าได้ครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสียเก้าแปดครับ ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งลบสิบครับลูกควบลูกครึ่งลบเก้าแปดอยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกก็เสียน้ำเก้าสี่นะครับได้เก้าสี่เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เก้าแปดเสียเต็มนะครับนี่คือสี่สิบห้านาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตเพื่อนสมาชิกนะครับเพราะว่าแจ้งไว้ทุกๆวันแบบนี้ครับเพราะว่ามีสมาชิกเข้าใหม่ๆทุกวันเลยครับบางทีบางคนยังไปไม่เป็นเพิ่งเข้าเล่นหน้าเว็บครั้งแรกก็บางทีกดไม่ถูกนะครับทางขวาสี่สิบห้านาทีปุ๊บจบเคลียร์บิลเลยนะครับส่วนทางซ้ายมือต้องรอเก้าสิบนาทีจบถึงเคลียร์บิลกันนะครับส่วนน้ำดำกับน้ำแดงเป็นอย่างไรอาจารย์ขอยกตัวอย่างนะครับก็คือน้ำแดงๆกดแบบนี้ไปแล้วเราก็ได้เต็มนะครับแล้วก็เสียตามตัวเลขครับส่วนน้ำดำๆแบบนี้กดปุ๊บก็ได้ตามตัวเลขแล้วก็เสียเต็มนะครับจะได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับเวลากดก็จะได้ไม่ผิดพลาดกันนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดโชว์เดี่ยวขอเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ค่อนข้าง พอๆกันนะครับ ค่อนข้างสูสีกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเบนฟิก้าหกเกมหลังสุดก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับพวกเขาชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดครับของบาเยิร์นนะครับพวกเขาชนะห้าแพ้ไปแค่หนึ่งนะครับแต่เวลายิงใครนี่ยิงไส้แตกเลยนะครับทะลุเลยทะลวงเลยนะครับการมองว่านะครับวันนี้บุกมาเยือนเบนฟิก้าถือว่าเป็นงานที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับบาเยิร์น สถิติที่เคยเจอกันมานะครับห้าครั้งเป็นบาเยิร์นชนะไปสามแล้วก็เบนฟิก้าชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เคยเจอกันปีหนึ่งแปดก็เป็นบาเยิร์นขย่มเบนฟิก้าไปห้าประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ก็เช่นกันครับอาจารย์มองแล้วนะครับดูฟอร์มของบาเยิร์นนะครับในรายการนี้ลงเตะมาสองนัดชนะทั้งสองนัด ยิงไปถึงแปดประตูเลยนะครับถือว่ายิงเยอะมากนะครับกองหน้าคมจริงๆครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งที่เป็นต่อเบนฟิก้าวันนี้นะครับอาจารย์มองว่าไม่แพงครับสองลูกก็คิดว่ามีครับถ้าได้เร็ววันนี้ไหลแน่นอนครับหนึ่งเม็ดคิดว่ามีแน่ต่อแล้วรุ่นเม็ดสองเม็ดสามน่าจะสบายกว่ากันเยอะนะครับ ได้เร็ววันนี้ไหลแน่นอนจึงเลือกว่าให้ต่อบาเยิร์นไปครับไม่ต้องคิดมากครับคู่นี้บาเยิร์นดีกว่าครับ สรุปผลนะครับ ทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโดโชเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับของอาจารย์ก็คือให้ต่อบาเยิร์นไปครับหน้าลูกควบลูกครึ่งขาวนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์นะครับหรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้หรือว่าเข้าร่วมสนับสนุนอาจารย์ก็ add ไลน์ไปได้ที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เว็บดีมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจารย์กล้าการันตีนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เข้าเล่นหน้าเว็บเดียวกับอาจารย์แบบนี้เวลาพวกท่านมีปัญหาหรือว่าไปตรงไหนไม่เป็นหรือว่าทำอะไรไม่เป็นก็ ไลน์มาถามอาจารย์แล้วก็ไลน์มาให้อาจารย์ช่วยติดตามได้อีกหนึ่งแรงนะครับเผื่อถ้าทางเว็บมีปัญหาอะไรนี้ครับอาจารย์กล้าการันตีนะครับเว็บนี้ดีมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฝากถอนรวดเร็วนะครับเป็นระบบ auto แล้วนะครับก็ส่วนใครนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์หรือว่าอยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ วี ไอ พี ก็ add ไลน์กันมาได้ที่ เคนโดโคตี้เจ็ดแปดเก้านะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ add กันเข้ามาได้เลยครับอบอกนะครับว่าช่วงนี้ วี ไอ พี ของอาจารย์ก็กินเต็มกันเกือบทุกวันเลยนะครับก็รีบๆ add กันเข้ามานะครับช่วงนี้ ย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับ สำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ